สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ค่ะ ไม่เจอกันหลายวันค่ะ พอดีว่า มีรถเข้ามาหลายคันเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านให้ลูกค้าได้ชมค่ะ เดี๋ยวไปชมกันแรกกันก่อนเลย คันนี้เพิ่งมาถึงประมาณได้ 2 วันค่ะลูกค้า เป็นรุ่นYanmar EF494T ปี 58 ค่ะ คันนี้เป็นรถYanmar 49 แรงปี 58 ค่ะ เล่มเอกสารครบเลย คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดดันหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ ค่ะลูกค้า จะเป็นผาน 22 คูณ 5 ใบค่ะ เป็นผาน 22 คูณ 5 ใบสวยๆเลย แม่ค้าได้รถบ้านเดิมๆมาค่ะลูกค้ารถบ้านเดิมๆค่ะคันนี้ ยังไม่ล้างค่ะรอล้างแล้วก็เก็บงานค่ะ แม่ค้าจะถ่ายแบบเดิมๆให้ลูกค้าท่านได้ชมก่อนคันนี้ใช้งานมาแล้ว 3,000 ชั่วโมงค่ะลูกค้าใช้งานมาแล้ว 3,000 ชั่วโมงเป็นรถปี 58 เล่มเอกสารครบ อุปกรณ์ 2 ชิ้นแม่ค้าเปิดราคาขายอยู่ที่ 355,000 บาทค่ะลูกค้า 355,000 บาท ในราคานี้พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยค่ะ หลังคาสวยค่ะ เป็นเครื่องยนต์4สูบ 49 แรงม้าค่ะ ทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยค่ะลูกค้าเช็คซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนจุดรั่วซึมค่ะ เก็บสีบางจุด เช็ค ระบบไฟเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบกกองเช็คน้ำมันไฮค่ะ จุดรั่วซึมเช็คซีลสีล้อค่ะ ทางร้านเก็บงานให้พร้อมใช้ค่ะลูกค้า อันนี้เบาะแม่ค้าก็จะหุ้มให้ใหม่ค่ะ ลูกค้าท่านใดหา 49 แรงม้าอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้าเป็นรถปี 58 ค่ะสวยๆเดิมๆเลย เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะเครื่องเกียร์ปั๊มแน่นมากคันนี้ พร้อมใช้งานเลยรถออกจากร้านพร้อมใช้งานค่ะ คันถัดมาค่ะคันที่2ค่ะลูกค้าเพิ่งมาถึงร้านเมื่อเช้าค่ะ แม่ค้าก็จะรอเก็บงานค่ะ เป็นรุ่น 45 แรงม้าค่ะ Kubota L4508 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ คันนี้จะมาผานพวนผานสวยค่ะ เป็นผาน 6 ค่ะลูกค้าใบเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเก็บงานสีให้ใหม่แล้วก็จะได้เก็บงานสีตัวรถด้วยค่ะ รถเพิ่งมาถึงร้านค่ะ ก็จะมีจุดรั่วซึมอยู่ค่ะลูกค้าก็จะมีซีลเดือยหมู แล้วก็ซีลล้อหน้าค่ะรั่วค่ะ แล้วก็แม่ค้าก็จะทำสีให้ใหม่ เก็บงานสีให้ใหม่หลังคาสวยค่ะ คันนี้เป็นรุ่น 45 แรงม้าปี 53 อุปกรณ์ 2 ชิ้น เปิดราคาขายอยู่ที่ 245,000 บาทค่ะลูกค้า 245,000 บาท ราคานี้แม่ค้าเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพทำสีให้ค่ะ เก็บงานสีเช็คจุดรั่วซึม เช็คซีลสีล้อลูกหมากลูกปืน ปรับสภาพให้พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้า รถออกจากร้านก็จะสวยกว่านี้ค่ะ แล้วก็พร้อมใช้งานเลย จะไม่มีจุดรั่วซึมค่ะ ทางร้านเก็บให้ลูกค้าด้วยค่ะลูกค้า เล่มเอกสารครบเลย เป็นรถปี 53 45 แรงม้า เครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ เปิดราคาขายที่ 245,000 บาทค่ะ นะคะ จะให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบเดิมก็ได้ค่ะ หรือว่า ชอบสีเดิมได้ แต่ว่าแม่ค้าก็จะเก็บงานให้เหมือนเดิมค่ะ เช็คจุดรั่วซึม คันนี้ก็จะมีซีลล้อหน้ารั่วค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาถึงร้าน ทางร้านก็จะล้างแล้วก็เก็บงานให้ค่ะลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น 245,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า พร้อมเก็บงานแล้วก็ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกทุกคันค่ะลูกค้าที่ร้าน ส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ค่ะกำลังทำสีให้ลูกค้าค่ะ แล้วก็จะมี Kubota L3408 ค่ะลูกค้า 3408 1 คันค่ะ
เขาไม่ให้เราก็ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ Kubota L3408 คันนี้เป็นรถปี 51 ค่ะ เก็บงานสีเพิ่งเสร็จค่ะลูกค้า แล้วก็รอเช็คจุดรั่วซึม เช็คลูกหมากลูกปืนค่ะ เก็บงานสีเสร็จแล้ว Kubota L3408 คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานบุก 22x4 ไหมคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ 34 แรงม้าค่ะ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานบุกค่ะ 22x4 ราคาจะอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะ
ไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นยังไง เขาทอดแหตั้งแต่เช้าไปจนบ่ายจากบ่าย
สวยค่ะลูกค้ายางสวยสีเส้นเลยค่ะคันนี้ ลูกค้าหา 34 แรงอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแม่ค้าก็จะ หุ้มเบาะให้ใหม่ค่ะ
ถ้าได้ก็ถือว่าทำเลยไม่กิน
เช็คจุดรั่วซึมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบอกกองค่ะคันนี้เก็บงานสีเสร็จแต่ว่ารอเก็บงานจุดรั่วซึมค่ะ
บังเอิญเที่ยวนี้พอเขา
นะคะ ก็ไล่เก็บคันที่ติดจองอยู่ค่ะลูกค้าคันนั้นก็36แรงม้าค่ะกำลัง เก็บงานซีลให้ลูกค้าค่ะ
เขาคงโชคดีแล้วล่ะ
คันนี้ก็35แรงม้าค่ะกำลังเก็บงานเหมือนกันค่ะ
จากนั้นก็พยายามระมัดระวัง
ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจคันไหนค่ะ สามารถโทรสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098 260 1158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะลูกค้า 45 แรง2คันนี้ก็ติดจองแล้วค่ะ รอเก็บงานให้ลูกค้าก็จะส่งลูกค้าหลังปีใหม่ค่ะ ก็จะมี 39 แรงม้าคันนี้ค่ะที่ยังอยู่ค่ะ เป็นเครื่องยนต์3สูบค่ะ 39 แรงม้าคันนี้ยังอยู่นะคะ ลูกค้า ปี 55 ค่ะ เปิดราคาขายที่ 269,000 บาทเท่านั้นค่ะยันมา39 แรงม้าค่ะ คันนี้ยังอยู่ค่ะ ทางร้านขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสเท่านั้นค่ะ ท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะลูกค้าสามารถโทรสั่งจองออนไลน์ได้ค่ะ ก็เดือนนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านค่ะ โอนจองออนไลน์แล้วก็ ให้แม่ค้าเก็บงานให้แล้วก็ไปส่งถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จ่ายกับสไลด์ที่หน้าบ้านได้ค่ะ ลูกค้าหลายท่านค่ะวัน 4-5 คันค่ะเพราะลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถที่ร้าน เพราะว่าอยู่ไกลค่ะ ก็จองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้า หรือว่าลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกค่ะ แอดไลน์แม่ค้าเลยที่เบอร์ 098 260 1158 ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าปรับพิกัดให้ค่ะลูกค้าปรับพิกัดให้ลูกค้าในไลน์ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าขอจบการนำเสนอรถไถที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วคันที่ยังไม่ติดจองเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้า ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทางร้านหยุดค่ะหยุดช่วงปีใหม่วันที่1ถึง3นะคะ ลูกค้าหยุดวันที่1ถึง3ค่ะ1ถึง3มกราคม65ค่ะ ทางร้านปิดร้านค่ะ เปิดอีกทีก็ประมาณวันที่4มกราค่ะ ลูกค้าท่านใดอยากมาดูรถก็วันที่4มกราค่ะ เจอกันค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ